สื่อการสอนเกมการสอนที่สามารถนำไปใช้ได้ทุกวิชา ทุกระดับชั้นมีอยู่จริงหรือไม่ จากประสบการณ์เล็กๆของ TEACHDENT SHARED นะครับ ต้องบอกเลยว่ามีอยู่จริง และในคลิปนี้ TEACHDENT SHARED จะมาแบ่งปัน 10 สื่อเกมที่สามารถนำไปใช้ได้ โดยนักเรียนไม่ต้องใช้อุปกรณ์ IT สร้างง่าย สร้างฟรี และที่สำคัญใช้ได้ทุกวิชา ทุกระดับชั้น ทั้งประถมและมัธยม ตามกันต่อที่คลิปวิดีโอนี้ครับ สวัสดีวันที่ 1 ธันวา 2567 เดือนสุดท้ายของปีอีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้ว ทุกท่านคิดว่าเวลาผ่านไปไวไหมครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย โดยเฉพาะคุณครูเข้าสู่ช่อง TEACHDENT SHARE นะครับ ในวันนี้นะครับน่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่อยากจะนำเสนอมากๆ และคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคุณครูหลายๆท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณครูที่สอนในระดับประถมศึกษา หรือมัธยมศึกษา ทุกรายวิชา ทุกระดับชั้น ทุกกลุ่มสาระ หรือทุกท่านทั่วจักรวาลเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งในวันนี้TEACHDENT SHARED จะมานำเสนอ 10 สื่อเกมการสอนที่สามารถนำไปใช้ได้โดยที่นักเรียนเนี่ยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ IT แต่นะครับคุณครูจำเป็นอาจจะต้องมีโน้ตบุ๊กนะครับหรืออาจจะเป็น iPad ก็ได้ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ต ก็สามารถที่จะนำไปใช้สร้างความสนุกสนานในชั้นเรียนได้ เสริมการสอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขั้นนำขั้นสอนขั้นสรุป หรือแม้กระทั่งเพิ่มบรรยากาศแบบ Active Learning ในการจัดการเรียนรู้ของทุกท่าน แต่ก็ไม่อยากให้เชื่อนะครับ เพียงแค่ฟังเท่านี้อยากให้ดูจนจบคลิป แล้วก็ลองสมัครแล้วก็นำสื่อต่างๆ เกมต่างๆ ที่จะนำเสนอในคลิปนี้เนี่ยไปทดลองใช้จริงนะครับ เพื่อใช้เวลาอย่างคุ้มค่านะครับ ก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ยขอกำลังใจนิดเดียว ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT SHARED ด้วยนะครับ เราไปเริ่มต้นที่เว็บไซต์แรกกันเลยครับ ไปเลย ก่อนอื่นอยากจะเท้าความสักหน่อยนึงก็แล้วกันนะครับ จากคำถามที่เคยถูกถามเข้ามาบ่อยๆนะครับว่าสื่อไหนบ้างเกมไหนบ้างที่ใช้กับวิชานั้นวิชานี้ได้นะครับ TEACHDENT SHARED ก็พยายามจะตอบเสมอว่ามันมีสื่อที่สามารถใช้ได้ทุกวิชาทุกระดับชั้นจริงๆนะ โดยเฉพาะสื่อใดๆก็ตามที่คุณครูเนี่ยสามารถใส่เนื้อหาหรือสร้างเนื้อหาในนั้นได้เองนะครับ นั่นหมายถึงว่าคุณครูจะสอนเนื้อหาอะไร สอนวิชาใดนะครับ สอนระดับชั้นใดก็ตาม ก็สามารถที่จะนำเนื้อหาวิชาของทุกท่านเองเนี่ยไปใส่ ในสื่อนั้นๆ เกมนั้นๆได้ และนั่นจึงเป็นคำตอบที่ว่าสามารถใช้ได้ทุกวิชาทุกระดับชั้นนั่นเองนะครับ และหนึ่งในนั้นอันแรกเลยที่ TEACHDENT Share แนะนำเสมอนะครับ ก็คือมันสร้างง่ายที่สุด แล้วก็สร้างได้หลากหลายด้วย และที่สำคัญมันฟรีนะครับ นั่นก็คือ Word Wall นะครับ ทุกท่านก็มาที่ Google ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ Word Wall นะ นี่นะครับ ก็เข้ามาแล้วก็จะเจอในลักษณะแบบนี้ เขาบอกว่าสื่อเกมของเขาเนี่ยง่ายเหมือนกับการนับ 1 2 3 เลยนะ แล้วมันก็มีนะครับรูปแบบเยอะแยะมากมายเลยตรงนี้ที่คุณครูสามารถที่จะสร้างได้ พอสร้างเสร็จแล้วก็สามารถที่จะนำนักเรียนเล่นในชั้นเรียน ไม่ว่าจะเป็นขั้นนำขั้นสอนขั้นสรุปก็ได้ อาจจะลองง่ายๆจากเกมจับคู่ก่อน อาจจะลองง่ายๆจากแบบทดสอบก่อน เกมเปิดกล่องก่อนก็ได้ ในลักษณะแบบนี้ และนี่คือสื่อหรือเกมอันแรกที่สามารถใช้ได้ทุกวิชาทุกระดับชั้น โดยที่คุณครูสามารถที่จะพานักเรียนเล่นได้ หรือนะครับถ้าเกิดห้องเรียนใดที่นักเรียนมีความพร้อม มีเครื่องมือในการเข้าถึงนะครับ หรือมีอินเทอร์เน็ต คุณครูก็สามารถที่จะส่งเกมใน Word Wall ไปให้นักเรียนเล่นก็ได้ เพราะฉะนั้นในเว็บไซต์นี้เนี่ยสามารถทำได้ 2 วิธีคือ 1. คุณครูพาเล่น 2. ส่งไปให้นักเรียนเล่น ลองเลือกตามความเหมาะสม และลองมาสมัครเป็นสมาชิก และสร้างเพื่อนำไปใช้กันนะครับ เว็บไซต์ที่2นะครับที่สามารถเป็นสื่อหรือเกมก็ได้ที่ใช้ได้ทุกวิชาทุกระดับชั้น แล้วก็นักเรียนไม่ต้องใช้อุปกรณ์ IT ด้วยนะครับ และเป็นเบอร์หนึ่งของเกมเปิดแผ่นป้ายทั้งหมดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ Baamboozle นะครับลองเข้าระบบดูนิดนึงนะ ลองเข้าไปสู่เว็บไซต์ดูนะครับ นี่เลยเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าตาในลักษณะแบบนี้ ผมขออนุญาตไม่พาไปดูข้างในกันแล้วกันนะครับ ในทุกๆสื่อในทุกๆเกมที่ Teachdent Share พูดถึงเนี่ย Teachdent Share เคยพาไปรีวิวหมดแล้ว ทุกท่านก็สามารถที่จะไปที่ YouTube ของ Teachdent Share แล้วก็นำชื่อของเว็บไซต์เนี่ยไป search ค้นดู แล้วตามด้วยคำว่า Teachdent Share ได้เลย มีตั้งแต่การสมัครการสร้างการนำไปใช้ คือมีหมดแล้วเพียงแต่วันนี้จับทั้งหมดมารวมกัน แล้วก็บอกว่ามีอะไรที่ใช้ได้บ้าง มีอะไรที่เจ๋งบ้าง เพื่อที่จะให้คุณครูเนี่ยได้ตัดสินใจในการเข้าไปศึกษาต่อ เข้าไปทดลองได้กันอย่างง่ายๆนะครับ นี่เลยนะครับ เกมนี้นะครับใน Baamboozle เนี่ยนอกเหนือจากที่คุณครูจะสามารถสร้างได้สมัครได้แบบฟรีๆแล้วนะครับ ยังมีเกมอีกมากมายของคุณครูใจดีนะครับ ที่เขาเปิดไว้เป็นสาธารณะเนี่ย ค้นนะครับเพื่อนำไปเล่นได้โดยที่ไม่ต้องสร้างเองด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับเกมเปิดแผ่นป้ายในเว็บไซต์นี้เนี่ยยังมีกลไกพิเศษ ที่เล่นแล้วนะครับนอกจากการตอบถูกที่ต้องอาศัยความรู้แล้วเนี่ยยังต้องอาศัยดวงดีนะครับอาศัยโชคชะตาด้วยและนี่คือกลไกที่แปลกใหม่และสนุกสนานของเว็บไซต์ Bamboozle สมัครก็ง่ายสร้างก็ง่ายแถมฟรีด้วยนะครับลองดูครับ ในเว็บไซต์ที่ 3 นะครับก็คือ flippity.net ต้องถือว่าเป็นศูนย์รวมของสื่อเกมที่หลากหลายเลยก็ว่าได้นะครับและที่สำคัญในเว็บไซต์นี้เนี่ยฟรี 100% นะครับแต่อาจจะมีโฆษณาเล็กๆน้อยๆนะครับขึ้นมากวนใจแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรทุกท่านสามารถที่จะสร้างสื่อสร้างเกมในเว็บไซต์นี้ได้เพียงแค่มี Gmail เท่านั้น เพียงแค่มี Gmail เท่านั้นเพราะสื่อเกมทั้งหมดที่สร้างในเว็บไซต์นี้นะครับ 99% เนี่ยจะถูกบันทึกเก็บไว้ที่ Google Drive สร้างผ่าน Google Sheet แล้วสร้างง่ายมากๆ Teachdent Share ขอแนะนำเกมที่สนุกสนานใช้ได้ทุกวิชาทุกระดับชั้นนักเรียนไม่ต้องใช้อุปกรณ์ IT และเจ๋งมากๆสนุกมากๆการันตีจากคุณครูที่เคยใช้จริงทั่วจักรวาลมีเกมอะไรบ้างในเว็บไซต์ Flippity ก็มีเกมดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งเลยอยากชวนลองที่ Flippity Quiz Show นะครับนี่เลยอันนี้คือเกมแรกนะที่อยากให้คุณครูเนี่ยได้ลองไปสร้างและนำไปเล่นดูนะครับเกมที่2นะครับเป็นเกมมาใหม่ด้วยนะครับอันนี้จะส่งให้นักเรียนเล่นก็ได้หรือจะพาเล่นในห้องก็ได้ก็คือ Flippity Video Game นะครับต่อไปที่มีกลไกแปลกใหม่และเจ๋งมากๆก็คือ Flippity Virtual Breakout อันนี้ส่งให้เล่นก็ได้หรือจะพาเล่นก็ได้ต่อไปเป็นบอร์ดเกมที่มีความพิเศษมากๆนะครับจะเล่นทั้งคาบ1ชั่วโมง2ชั่วโมงก็ได้หรือจะเลือกเล่นนะครับใส่คำถามลงไปบางส่วนก็ได้และเสริมกิจกรรมแบบ Active Learning และที่สำคัญเล่นแบบเป็นทีมเป็นกลุ่มเพื่อเสริมสร้างการร่วมมือร่วมใจหรือการทำงานเป็นทีมด้วยนั่นก็คือ Flippity Board Game นะครับและอันสุดท้ายที่อยากจะแนะนำเอาไว้ก็คือ Flippity Matching Game ตรงนี้ก็สนุกไม่แพ้กันขอแถมอีกสัก2เกมก็แล้วกันนะครับนั่นก็คือเกม XO นะครับหรือ Flippity Connecto Game และสุดท้ายก็คือ Flippity Bingo นะครับยังไงทุกท่านลองมีเวลานะครับถ้าเกิดมีเวลาหรือสามารถจัดสรรเวลาได้ก็อยากให้แวะเวียนมาสร้างเกมสร้างสื่อในเว็บไซต์ Flippity ใช้ได้ทุกวิชาทุกระดับชั้นสร้างง่ายๆสร้างฟรีแค่มี Gmail ยังไงลองแวะมานะครับ เว็บไซต์นี้นะครับก็คือ My Free Bingo Card นะครับ โดยส่วนตัวแล้วรู้จักเว็บไซต์นี้มาเกือบจะ 7 ปีแล้วนะครับ ก็ยังคงใช้งานได้ ไว้สำหรับสร้างเกมบิงโกง่ายๆนะครับ เพียงแค่ใส่หัวข้อใส่ข้อความนะครับ กดเลือกรูปแบบนะครับ แล้วก็ตั้งค่านิดหน่อย หลังจากนั้นก็กด ทำขั้นตอนให้เสร็จสิ้นนะครับ ระบบก็จะสุ่มการ์ดออกมาทั้งหมด 30 การ์ดง่ายๆ สวยๆ ใช้ได้ทุกเนื้อหาทุกวิชาทุกระดับชั้น ทั้งประถมแล้วก็มัธยม และที่สำคัญสร้างง่ายสร้างฟรีนะครับ ครูท่านใดอยากสร้างบิงโกง่ายๆ จะแวะมาที่ My Free Bingo Card ก็ได้ หรือจะไปที่ Canva ก็ได้ หรือจะไปที่ Flippity ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเว็บไซต์ใดเว็บไซต์หนึ่งเกิดมีปัญหา ก็ใช้อีกอันหนึ่งแทนได้ ประหนึ่งเหมือนกับยาสีฟันนะครับ ถ้าเกิดไม่ชอบยี่ห้อนี้ก็เปลี่ยนยี่ห้อใหม่ หรือถ้าเกิดของตัวเองหมด อาจจะยืมของคุณพ่อคุณแม่มาใช้ก็ได้ แต่ความสามารถหรือหน้าที่นั้นเหมือนกันนะครับ ทุกเว็บที่พูดถึงเมื่อกี้สามารถสร้างบิงโกได้ สร้างเกมบิงโกได้ เพียงแต่มีจุดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นที่แตกต่างกัน ยังไงสนใจสร้างเกมบิงโก ใช้สำหรับการสอน ใช้สำหรับการจัดกิจกรรม ก็แวะมาได้ที่เว็บไซต์นี้นะครับ ในส่วนของเว็บที่ 5 นะครับ ก็คือ puzzle.org นี่นะครับ มีเกมเยอะเลยนะ มีสื่อเยอะเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยจะส่งให้นักเรียนเล่นก็ได้ หรือพาเล่นก็ได้ สร้างง่ายสร้างฟรีนะครับ เนี่ยครับ เยอะมากๆเลย ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะแวะเวียนมาที่เว็บไซต์นี้ได้เลย หรือถ้าเกิดสนใจวิธีการสร้างในแต่ละอันเนี่ย TEACHDENT shared ก็ได้ทำเอาไว้แล้ว ลองค้นดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ทุกท่านครับ เหลือบดูเวลาแล้วยังเหลืออีก 5 เว็บไซต์ แต่คลิปนี้เนี่ยค่อนข้างยาวพอสมควรแล้วนะครับ ก็ต้องขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ท่านใดสนใจอีก 5 เว็บที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวยังไงติดตามกันต่อที่คลิปวิดีโอหน้าได้เลยนะครับ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดแชร์ กดถูกใจ กดคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เสมอนะครับ หรือจะแบ่งปันเว็บไซต์อื่นๆที่มีในลักษณะเดียวกัน ลักษณะคล้ายกันที่สามารถใส่เนื้อหาได้ ใช้ได้ทั้งประถมมัธยม นักเรียนไม่ต้องใช้อุปกรณ์ IT ในการเล่น ลองส่งต่อ ลองแบ่งปันที่ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจะปิดคลิปนี้ออกไปขออีกนิดเดียว นั่นก็คือฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT shared ด้วยนะครับ และหวังว่าใน 5 อันนี้จะมี 1 อันหรือ 2 อันที่เป็นประโยชน์ต่อทุกท่านจริงๆ ตามกันต่อที่คลิปหน้ายังมีอีก 5 อันที่น่าสนใจที่เจ๋งไม่แพ้กันครับ